อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเกิดอะไรขึ้นกับ KONAMI กันแน่นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเล่ากันเลยดีกว่านะครับอ่ะไปกันเลยครับไปเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม ขออธิบายเพื่อทำความรู้จักกับค่ายเกม KONAMI คร่าวๆกันก่อนนะครับก็คือ KONAMI เป็นบริษัทเกมที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับหรือว่าพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ที่เมืองโอซาก้าโดยชื่อ KONAMI เนี่ยมาจากชื่อตัวอักษรของนามสกุลของผู้ก่อตั้งในยุคแรกๆนะครับก็คือคาเงมาสะโคสุกิโยชิโนบุนากามะฮิโร่มัตสึดะและก็โชอิจิอิชิฮาระนะครับแต่ปัจจุบันสำนักงานใหญ่จะตั้งอยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับฝ่ายเกมเนี่ยจะใช้ชื่อว่า KONAMI Computer Entertainment นะครับและก็ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น KONAMI Digital Entertainment เกมดังๆของทางค่ายก็จะมีทั้ง Winning Eleven หรือว่า Pro Evolution Soccer นะครับในชื่ออังกฤษ Contra Twin Bee Gradius Metal Gear Goemon และก็ Suikoden ซึ่งนอกจากที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเกมแล้วนะครับก็ยังมีธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตู้ปาจิงโกะและก็ศูนย์ฝึกกีฬาด้วยนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับ KONAMI ในด้านวิดีโอเกมจากเกมที่เคยวางขายในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็จะเล่าไว้ประมาณสักเจ็ดเกมก็แล้วกันนะครับอ่ะเริ่มที่เกมแรกกันเลยนะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Six Day in Fallujah ครับผมเกมแนว Tactical Shooter ครับอันนี้อิงจากเหตุการณ์สงครามในเมืองฟาลูจาของประเทศอิรักในปี สองพันสี่ ขอย้ำกันก่อนนะครับว่าอันนี้คือเวอร์ชันดั้งเดิมที่เคยวางแผนว่าจะวางขายในปี สองพันสิบ พัฒนาโดย Atomic Games และก็จัดจำหน่ายโดย KONAMI แต่น่าเสียดายครับที่โปรเจกต์เกมในเวลานั้นเนี่ยทาง KONAMI เหมือนรู้สึกว่าตัวเกมมันมีความอ่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องสงครามในตะวันออกกลางครับผมและก็เรื่องความเหมาะสมที่ต้องการเอาเหตุการณ์ในตะวันออกกลางมาทำเป็นเกม KONAMI จึงตัดสินใจทิ้งโปรเจกต์เกมนี้ไปแบบไม่ใยดีและทำให้ทาง Atomic Games ต้องประสบปัญหาบริษัทล้มละลายในปี สองพันสิบเอ็ด และก็ทำให้เกม Six Day in Fallujah ต้องหยุดชะงักอย่างไม่มีกำหนดครับต่อมาในปี สองพันสิบหก ครับทางทีมพัฒนา Highwire Games และก็ผู้จัดจำหน่ายอย่าง Virtual ครับได้ทำการฟื้นโปรเจกต์เกมนี้กลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งและเกมก็สามารถวางขายได้ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นเวลากว่า เจ็ด ปีที่สร้างเกมนี้มานะครับก็ยอมรับว่าการมาอยู่ในทีมพัฒนาและผู้จัดจำหน่ายรายใหม่ถือเป็นความโชคดีของเกมนี้มากๆปัจจุบันตัวเกมยังเป็น Early Access อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจ ก็ไปหาเล่นกันได้นะครับผม Steam มีขายนะครับ เกมที่ สอง ครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Metal Gear Solid ไฟว์ The Phantom Pain ครับ เกมแนวลอบเร้นและจัดการฐานทัพและทรัพยากรครับ พัฒนาโดย Kojima Production จัดจำหน่ายโดย KONAMI โดยเกมนี้จะเป็นเหตุการณ์หลังจากภาค Ground Zero เป็นเวลา เก้า ปี โดยเราจะได้รับบทเป็น Venom Snake ครับ ที่ต้องสร้างฐานทัพชื่อว่า Diamond Dogs และต้องหาทรัพยากรทั้งบุคคลและก็วัตถุดิบ เพื่อให้ฐานทัพมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม และสามารถใช้งานอาวุธหรืออุปกรณ์ต่างๆ โดยใช้ค่าเงินของเกมชื่อว่า จี พี ในการเข้าถึงสำหรับตัวร้ายของเกมมีชื่อว่า Cipher ครับซึ่งพวกเขากำลังจะสร้าง Metal Gear ตัวใหม่ ที่ทรงพลังและอันตรายต่อโลกและมนุษยชาติ Venom Snake จึงต้องหาทางหยุด Cipher ให้ได้นะครับ จริงๆตัวเกมนี้มันดีมากนะครับ เพราะเป็น Metal Gear ภาคแรกที่ลง พี ซี ด้วยนะครับ และการบังคับก็ลื่นไหลไม่ซับซ้อน แต่ปัญหาของเกมนี้จะอยู่ที่ทาง KONAMI เนี่ยต้องเร่งวางขายเกมให้ทันกำหนดเวลาครับ แต่ทางคุณฮิเดโอะโคจิมะครับจะต้องการที่จะใช้เวลาและก็งบประมาณในการสร้างเกมเพิ่มเติม เพื่อเกมออกมาสมบูรณ์ ความขัดแย้งในค่ายเกมจึงเกิดขึ้นครับ และเป็นผลทำให้คุณโคจิมะต้องออกจาก KONAMI และจบแบบไม่สวยด้วย แต่ก็ทำให้ตัวเกม Metal Gear Solid ห้า The Phantom Pain เนี่ยเหมือนเป็นเกมที่ยังสร้างไม่เสร็จครับ เพราะในภารกิจหลักจะมีสิ่งที่เรียกว่าด่านย้อมแมวนะครับ ก็คือการเอาภารกิจเดิม แต่เพิ่มเติมคือทำให้ยากขึ้นนะครับ ก็จะมีทั้งแบบ Subsistence ก็คือภารกิจที่ต้องไปด้วยตัวเปล่า ไม่มีอาวุธ หรืออุปกรณ์ช่วยเหลือใดๆ Extreme ภารกิจที่ศัตรูจะมาเยอะๆ และต้องทำอะไรก็ได้ให้ผ่านภารกิจ และก็ Total Stealth ครับ คือการทำภารกิจโดยที่ไม่ถูกตรวจพบแม้แต่ครั้งเดียว หากถูกเจอตัวต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น ถ้าสนใจก็ไปหาเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ Steam มีขาย หรือว่าจะซื้อแบบแพ็ค Definitive Experience นะครับผม เพราะว่าได้ทั้ง Ground Zero แล้วก็ Phantom Pain แต่แนะนำว่าซื้อตอนลดราคาจะดีที่สุดนะครับเกมที่ สามครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Metal Gear Survive เกมแนวเอาตัวรอดและป้องกันฐานครับ พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย KONAMI หลังจากที่คุณโคจิมะลาออกจากค่ายไปนะครับ ทาง KONAMI เนี่ยก็เหมือนนึกสนุกครับ เลยทำเกม Metal Gear ของตัวเองขึ้นมา โดยใช้ชื่อภาคว่า Survive โดยเราต้องเล่นเป็นทหารของหน่วย Diamond Dogs ครับ ที่รอดจากเหตุการณ์ประหลาดชื่อว่า The Dust และต้องเข้าไปในอยู่ในมิติที่ไม่รู้จัก และด้วยเกมนี้เป็นเกมเอาตัวรอดนะครับ แน่นอนว่าเราต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด ทั้งหาอาวุธ หาอาหาร รวมถึงหาวัตถุดิบเพื่อมาสร้างฐานทัพและก็ที่อยู่อาศัย ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าเกมไม่สนุกเลยครับ gameplay น่าเบื่อ เนื้อเรื่องแทบไม่ได้มีอะไรเลยครับ แล้วเกมนี้เนี่ยไม่นับว่าอยู่ในจักรวาลของ Metal Gear ด้วยซ้ำอาจเป็นเพราะทีมงานใหม่ที่ไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำเกม แต่อยากทำเกมให้แตกต่างไปจากที่โคจิมะเคยทำแต่ว่าทำไม่ถึง อีกทั้งเกมก็ยังมีความหิวเงินนะครับ แบบว่าต้องเติมเงินเพื่อซื้อสล็อตเซฟเกม หรือซื้อของในเกม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมีไว้เพื่ออะไรนะครับและทำให้เกมนั้นเนี่ยยอดขายถึงขั้นย่ำแย่มาก และเป็นเหมือนแกะดำของเกมตระกูล Metal Gear ไปเลยก็ว่าได้ครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นเกมนี้นะครับ เพราะมันเกมมันไม่สนุกเลยครับ ก็เลยเอามาเล่าเพื่อเป็นข้อมูลให้ฟังนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นก็ไปหาเล่นได้นะฮะ ต่อไปครับผมเกมที่ สี่ ครับ จะเรียกเกมได้ไหมนี่ ก็คือ Metal Gear Solid สาม Snake Eater Pachinko Edition ครับ เป็นเกมตู้ปาจิงโกะครับ โดยเอาเนื้อหาของเกมภาค สาม Snake Eater มาใช้ พัฒนาและเปิดให้บริการโดย KONAMI Parlor Entertainment หลักๆเกมนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ มันคือการหมุนตู้ปาจิงโกะให้ได้สัญลักษณ์ที่ตรงตามที่กำหนดก็จะถือว่าผ่านฉากไปได้นะครับ แล้วก็จะมี cutscene ของตัวเกมภาค สาม มาให้ดูก่อนที่จะเริ่มหมุนสล็อตในรอบถัดไป ซึ่งบอกตามตรงว่ามันคือความอีหยังวะของ KONAMI มากๆครับ เพราะผมแล้วก็หลายๆคนก็คงไม่คิดว่าจะมีการเอาเกมดังๆเนี่ยมาทำเป็นตู้ปาจิงโกะเพื่อมาดูดเงินของผู้เล่น และนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นการลดคุณค่าของวิดีโอเกมลงไปด้วย และทำให้เกมดูมีความเป็นการพนันมากขึ้นอีก ผมคงจะไม่พูดอะไรมากจากเกมนี้นะครับ เพราะว่าการเอาเกมลงตู้ปาจิงโกะเนี่ยทำให้แฟนเกม Metal Gear รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ KONAMI ก็คงไม่แคร์ครับ เพราะมันก็เป็นแหล่งเงินของเขา ซึ่งมันก็น่าเศร้ามากๆนะครับอ่ะเลยครึ่งทางกันมาได้นะครับผม ต่อไปเกมที่ ห้า นะครับ กับ eFootball Series ครับผม เกมฟุตบอลที่ได้ทำการ rebrand หรือเปลี่ยนชื่อใหม่นะฮะ ซึ่งซีรีส์ eFootball เนี่ย เปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ในชื่อ eFootball Pro Evolution Soccer สองพันยี่สิบสอง หรือว่า eFootball Winning Eleven สองพันยี่สิบสอง ในชื่อญี่ปุ่นนะครับ ตัวเกมใช้ Unreal Engine ในการสร้างสำหรับโหมดการเล่นก็จะมีทั้งแบบ Exhibition หรือการแข่งกระชับมิตร และก็โหมดออนไลน์เอาไว้แข่งกับผู้เล่นคนอื่นนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นเกมเล่นฟรีเนี่ย โหมดเกมที่เคยมีใน PES หรือ Winning ภาคเก่าๆ หายไปเกือบทั้งหมดเลยครับ และตอนแรกเนี่ยไม่มีโหมด Master League ด้วยซ้ำนะครับเผื่อคนที่ไม่ทราบก็จะบอกว่า Master League มันก็คือโหมดที่เราได้เล่นเป็นผู้จัดการทีม คอยคุมทีม และก็จัดการนักเตะทั้งก่อนและก็หลังแข่งนะครับไอ้ Master League เนี่ยได้ใส่เป็น ดี แอล ซี เสียเงินตามมาในอนาคตด้วยนะครับหลังจากที่เกมเปิดให้บริการก็บอกเลยว่ายับไม่ยับมากครับที่ไม่เล่นมีน้อยมากๆ เกมไม่เสถียรบั๊กหน้านักเตะแบบตลกตลกมีให้เห็นบ่อยๆนะครับ แต่พอเป็นเกมเล่นฟรีเนี่ยจึงมีการอัปเดตซีซั่นแบบปีต่อปีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ตามเลย เพราะว่าความเป็น PES หรือ Winning มันหายไปแล้วครับ ใครที่เล่นอยู่ก็มาคอมเมนต์กันได้ครับว่าตอนนี้ตัวเกมเป็นยังไง หรือใครอยากลองเกมนี้ก็ Steam มีให้เล่นฟรีนะครับผม ใครสนใจก็ไปเล่นกันได้นะครับ เกมที่ หก ครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Contra Rogue Corps ครับผม เกมแอคชั่นเดินหน้ายิง run and gun ครับ พัฒนาโดย Toy Logic จะจำหน่ายโดย KONAMI เหตุการณ์ในเกมจะเกิดหลังจากภาค สาม แล้วก็ สี่ นะฮะ โดยเราจะได้รับบทเป็นหน่วยเยเกอร์ที่ต้องต่อสู้กับศัตรูและเอเลี่ยนที่เข้ามาบุกในเมืองที่ชื่อว่า Damn City ได้เล่นเป็นตัวละครทั้ง สี่ ตัว ก็จะมีทั้งไคเซอร์ครับ หุ่นไซบอร์กต่อสู้ มิสฮาราคิรี นักฆ่าที่มีปรสิตฝังอยู่ในตัว The Gentleman แมลงเอเลี่ยนอัจฉริยะ และก็ Hungry Beast แพนด้าไซบอร์กสุดน่ารักหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัวเกมวางขายในปี สองพันสิบเก้า ครับ แต่เกมกลับไม่ประสบความสำเร็จในแง่รีวิวและก็ยอดขาย ในส่วนรีวิวส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าตัวเกมขาดเอกลักษณ์ในความเป็น Contra ครับ เน้นเล่าเรื่องแบบตลกไม่ซีเรียส และก็การเอา ดี แอล ซี มาขายก็ไม่ได้ช่วยดึงผู้เล่นเท่าไหร่ กราฟิกตกยุคบังคับตัวละครยาก และตัวภารกิจค่อนข้างที่จะธรรมดาไปหน่อยด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปหาซื้อกันได้ใน Steam นะครับ ถ้าใครเล่นบน พี ซี นะ แต่แนะนำว่าให้ซื้อตอนราคาถูกๆดีที่สุดครับผม เห็นว่าบางทีตอนลดถูกๆเนี่ยมันเหลือร้อยกว่าบาทเองนะครับ สนใจก็ไปหาเล่นกันได้นะ และก็เกมสุดท้ายครับ เกมที่ เจ็ด กับเกมที่มีชื่อว่า พี ที ครับ เกมแนวสยองขวัญเอาตัวรอดพัฒนาโดย Kojima Productions จัดจำหน่ายโดย KONAMI demo เกมเปิดให้เล่นในปี สอง องพันสิบสี่ จริงๆ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกม Silent Hill ภาคใหม่ด้วยซ้ำนะครับ ในมุมมอง First Person หรือมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง เกมถือว่าหลอนใช้ได้ครับ เพราะมีจังหวะ jump scare ให้เห็น และก็มีการสำรวจ และก็มีการเอาตัวรอดในพื้นที่ต่างๆ ให้ได้เล่นในตัว demo ตัวนี้ แต่จากผลพวงของการที่คุณฮิเดโอะโคจิมะออกจาก KONAMI ในปี สองพันสิบห้า จึงทำให้เกม พี ที เนี่ยต้องถูกยกเลิกการสร้างตามไปด้วยครับ เพราะว่า Silent Hill เป็นเกมของทาง KONAMI และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายคนรอคอยครับ แต่ก็ได้แค่รอเก้อ เพราะว่าเกมไม่ไม่ได้มีอะไรออกมาอีก แต่ปัจจุบันทาง Kojima Productions ครับ ก็กำลังทำเกมใหม่ชื่อว่า โอ ดี ซึ่งน่าจะเอาเกม พี ที มาต่อยอดเป็นเกมนี้ก็ได้นะครับถ้าสนใจเกมจากคุณโคจิมะก็รอกันได้นะครับ แต่ว่าอาจต้องรอนานหน่อยเพราะว่าเกมของเขาใช้เวลาสร้างหลายปีเลยนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ย KONAMI ก็ยังมีวีรกรรมอื่นๆ ให้ได้เห็นกันนะครับ ทั้งคนเมาขึ้นเวที อี สาม สองพันสิบ การเซ็นเซอร์เนื้อหาเกมแบบแปลกๆ ปัญหา toxic ในการทำงาน รวมไปถึงการเอาเกมต่างๆ ลงตู้ปาจิงโกะ แต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ ก็เลยขอจบเรื่องราวของ KONAMI ผ่านเกมที่เคยวางขายแต่เพียงเท่านี้นะครับคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้นะครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ